สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง พี ดี Auto Car วันนี้เรามีรถกระบะเจ้าตลาดอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับ เป็นรถ ISUZU D-MAX Hilander สี่ ประตู Super Platinum สองจุดห้า วี จี เอส Turbo คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันได้เลยครับ โดยเริ่มกันที่ด้านหน้าอีกเช่นเคยนะครับ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับโคมไฟทรงข้าวหลามตัดแล้วนะครับ มาพร้อมกับหลอดลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ครับ ในส่วนกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลาง ถัดลงมาไฟตัดหมอกทรงกลม มีติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ สว่างสามารถสู้ได้ทุกสภาพอากาศครับ ซึ่งเจ้ารถหน้าตาแบบนี้นับได้ว่าเป็นรุ่นอมตะอีกรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งอายุก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วครับ แต่หน้าตายังดูหล่อดูทันสมัยอยู่เลยนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นตัวถังแบบ สี่ ประตูครับ ตัวรถเป็นสีเทา สภาพสีรอบคันยังสวยงามดูดีครับ ในส่วนของกระจกมองข้าง ได้เป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคมครับ เป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้านะครับ ฟิล์มรอบคัน ติดฟิล์มกรองแสงแบบทึบมาให้แล้วเรียบร้อยครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้ขับขี่และผู้โดยสารครับ ในส่วนของคิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้ทั้ง สี่ บานครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมครับ ในส่วนของบันไดข้างก็มีติดตั้งมาให้ครับ เป็นบันไดข้างจากโรงงาน เพื่อให้ขึ้นลงรถได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ มาต่อในส่วนของล้อครับ คันนี้เป็นล้อแม็กแต่งครับทำให้รถสวยงามดูดี และมาพร้อมกับยางสภาพดีทั้ง สี่ เส้นครับสำหรับใครที่ชอบทรงนี้ แนวนี้สามารถจัดได้เลยนะครับ ตัวรถก็ถือว่าสวยงามครับ และคิ้วซุ้มล้อคันนี้ก็มีติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ เพื่อรองรับล้อไซส์ที่ใหญ่ครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ ด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานครับ สภาพดีไม่มีแตกร้าวครับ ส่วนไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ สติกเกอร์และโลโก้ต่างๆ บนฝาท้ายยังติดตั้งอยู่ครบทุกจุดครับ และคันนี้พิเศษก็คือมีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้ด้วยครับ มาต่อในส่วนของกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายโครเมียมเดิมติดรถสภาพดีครับ กระบะท้ายมีแม็กไลเนอร์ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุกครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองจุดห้า ครับ หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี อัดอากาศด้วยเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ สภาพห้องเครื่องยังสะอาดสวยงามครับ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆ ไม่เคยผ่านการปรับแต่งครับ คานหน้าเดิม แผ่นเพลทเดิมครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังอยู่ครบครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในครับ ภายในจะได้เป็นภายในสีครีมครับ ดูดีสะอาดตา ในส่วนของเบาะคันนี้หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยครับ เบาะนุ่มนั่งสบายครับ ภายใน โอ อา กว้างขวางครับ ในส่วนของคอนโซลได้เป็นคอนโซลสีดำ ดีไซน์โค้งมนครับ มาพร้อมช่องแอร์แบบทรงกลม มีจอเครื่องเสียงติดตั้งมาให้ครับ และจอตัวนี้เชื่อมต่อกับกล้องมองหลัง เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยได้เป็นอย่างดีครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้าน หมุนคล่องจับกระชับมือครับ หากใครสนใจนะครับ รถคันนี้ขายในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่นครปฐม ดอนตูม กำแพงแสนครับ หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ